ดูทุกคนฮะนี่ไข่ล้วนๆนะฮะนี่ครับทุกคนนะนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ สวัสดีครับเจอกับผมมิสเตอร์เบ้งค์ ชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ ซึ่งอยู่ในป่าที่ห้วยลึกแห่งหนึ่งนะครับผมจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับหามดส้มให้ดูนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศเต็มรูปแบบกันนะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนลำบาก แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาทุกคนครับดูครับรังนี้มีไหมดูนะครับเดี๋ยว ดูให้ดูนะ โอ้หนักมากเลย นี่นะ ดูนะทุกคนนะ นี่ดู นี่นะครับต้องทำอย่างนี้นะครับทุกคนนะดู โอ้โห มันต้องแบบนี้สิ ไปถ่ายใกล้ๆหน่อยสิครับนี่ โอ้โหนี่ ทุกคนนะดูนะ รังใหญ่ซะด้วยครับทุกคนนะ นี่ ต้องอาศัยแป้งนิดหน่อยครับทุกคนนะเพราะว่า นี่ดูครับ หนัก ดู โอ้โหดูสิครับ นี่ ดู นั่นนะครับ มา ทุกคนครับดูนี่ฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยแม่มันออกไปก่อนนะครับดูนะ เดี๋ยวหลบนิดนึง นี่ เยอะมาก นี่ เอาแป้งหน่อยหนึ่งป่ะ แป้งผมหน่อย นี่ทุกคนไข่ นี่นะ ไข่เยอะมาก ใส่แป้งหน่อยนะทุกคนนะ นี่ เพราะว่า นี่ทุกคนใส่แป้งนี่ ฮะ โอ้โหหยุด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  เดี๋ยวดูนะ นี่ นี่ทุกคนไข่ เต้งดีมากครับทุกคนนี่ เอาใบไม้ออกกันนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห ดูไข่ล้วนๆฮะทุกคนนี่ เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอด ดู ต้องเอาใบไม้ออกกันนะครับนี่นะ นี่ฮะ แล้วก็ปล่อยแม่มันออก นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่ทุกคนไข่ ล้วนๆนะนี่นะฮะ
นี่ก่อน นี่ก่อน
ฮะ
นี่
นี่ทุกคนไข่ล้วนๆนะทุกคนนะนี่นะฮะ ช่วงนี้ของต่ำไม่ค่อยกินนะกินของสูงนะครับ ทุกคนนะนี่ ดูไข่ล้วนๆนะฮะนี่นะฮะ ปล่อยแม่มันออกก่อนนะทุกคนนะ เอาขึ้นข้างบนก่อนแล้วก็ปล่อยแม่มันออกลงไป มา ตากล้องมาดูหน่อยครับมาดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โหดู แน่นอน นี่ครับ นี่ดูไข่หน่อยนี่ ดูโอ้โห
โอ้ โอ้ในนักขนาดนั้น
ดู โอ้ดู
โอ้โห ในหม้ออ่ะ
โอ้
โอ้
หม้อ
เอา
หม้อ
กินเลย
โอ้โห ดูผมหน่อยใส่ผมหน่อย โอ้โหโอ้โห เนี่ยทุกคน
เอา
เดี๋ยว ป่าไทยหยุดมุ่นไทยนะ ทุกคนครับมันต้องใส่แป้งนิดหน่อยนะเพราะว่าเจ็บมากครับ นี่ต้องใส่อย่างนี้นะ นี่ ไปขั้นตอนนะฮะ
อืม
นี่ นี่ฮะดู ดูทุกคนไข่ล้วนๆนะเนี่ยดู ดู
ดู
นี่
อ๋อดูในหม้อขนาด
ไข่ล้วนๆนะ
ดอกเนี่ย
แล้วก็ต้องเอาเฉียงนิดหน่อยฮะให้แม่มันหนีฮะ นี่ให้แม่มันลงต้องทำอย่างนี้นะฮะให้แม่หนีไว้เหลือแต่ไข่นะครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็ใกล้จะเต็มนะฮะนี่นะ นี่ใกล้จะเต็มแล้ว แล้วก็ ที่ได้นี่ผมก็จะ นี่ฮะ ถ้าแม่มันออกก็เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ไข่ดีไหมทุกคนดูดิ แล้วก็ผมก็จะใส่นี้ละก็จะเต็มละเต็มนี้ก็จะกลับบ้านแล้วทุกคนนะ นี่ฮะเดี๋ยวก็ไปล้างออก แป้งพวกนี้ก็ไปล้างออกได้นะครับนี่นะฮะ ไข่สวยมาก นี่ เอาไปยำเอาไปทำยังไงกินได้หมดแล้วทุกคนนะ เต็มละนี่เห็นไหมฮะเต็มกระปุกนี้ โอเค นี่ทุกคนไข่ล้วนๆนะนี่นะ นี่ไข่ล้วนๆโอเคมาไปสองหน้าหน่อยครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะมิสเตอร์ แบงค์ชาแนลนะครับช่องนี้นะครับโอเคครับ